ในคอนเดนเซอร์แบบ ทั่วๆไปนะครับ แบบ conventional ก็คือแบบที่ใช้กันอยู่ทั่วไปเนี่ยครับ อันนี้ก็จะมาในรูปของ ฟินนะครับ เป็นครีบนะครับ เป็นครีบแบบเป็นแผ่นนะ plate plate fin นะครับ ที่ย่อหน้าที่แล้วเขาพูดถึง extended surface นะครับ ก็คือฟินนี่แหละก็คือครีบนี่แหละเนาะ เวลาเราดูคอยล์ร้อนอ่ะก็จะเห็นว่ามันมี เป็นแผ่นเป็นครีบอ่ะเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวระบายความร้อนนั่นแหละนะครับ โดยส่วนใหญ่ฟินก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็เชื่อมติดกันในเชิงกลนะครับ นะก็คือก็คือเชื่อมเอานั่นแหละนะครับ นะเชื่อมลงไปบนท่อสารทำความเย็นนั่นแหละ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ท่อก็จะเป็นทองแดงนะครับ นะฟินเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ท่อนี่เป็นทองแดงนะครับ สัดส่วน ของพื้นที่ภายนอกต่อพื้นที่ภายในนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็โดยปกติ ก็อยู่ในช่วง ห้าต่อหนึ่ง ถึง สิบต่อหนึ่ง นะครับ การไหลของน้ำยาเหลวนะครับ ก็จะถูกช่วยด้วยช่วยโดยแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเข้าก็ควรจะอยู่ด้านบนนะครับของคอนเดนเซอร์ แล้วก็ outlet ด้านทางออกก็ควรจะอยู่ด้านล่างนะครับ ท่อที่เป็น rising ก็คือท่อที่เป็นแนวขึ้นนะครับ แนวแนวดิ่งขึ้นเนี่ย ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ ควรจะหลีกเลี่ยงในการออกแบบ แล้วก็ เราควร ใส่ใจนะครับในการติดตั้งนะครับ เพื่อให้ท่อเนี่ยมันได้ระดับนะครับเลเวลก็คือได้ได้ระดับนะครับ การไหลของอากาศเนี่ยก็อาจจะเป็นทิศทาง ขึ้นในแนวดิ่งหรือว่าไปในแนวนอน นะครับ แล้วก็ลักษณะของมันนะ configuration นะครับ ลักษณะของ condenser เนี่ย ก็ มักจะหน้าตาคล้ายๆรูปนี้นะครับ รูปรูปสี่เอ่อรูป หกจุดสอง นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ บางทีรูปรูปแบบที่เป็นแบบทรงกระบอกเล็กๆนะครับ พวกนี้ก็ก็มีการใช้งานอยู่เหมือนกันนะครับ อากาศก็จะวิ่งในแนวรัศมีนะครับวิ่งเข้านะครับในแนวรัศมี แล้วก็ออก ผ่าน พัดลมนะครับ ด้านบนนะครับ แปลว่ามันมีพัดลมอยู่อย่างนี้เนาะอันนี้มอง top view นะครับมีใบพัด เนาะ ลมก็วิ่งเข้าด้านข้างถูกดูดเข้าด้านข้างในแนวรัศมีเนาะ แล้วก็ลมก็เป่าออกข้างบนอย่างนี้เนาะ ดูรูปที่ หกจุดสอง เป็นยังไงนะครับ รูปที่ หกจุดสอง ก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ด้านล่างเราจะเห็นเป็นท่อน้ำยานะครับ ใช่ไหมเข้าออกเนาะที่เขาบอกว่าเข้าอยู่ข้างบนแล้วก็ออกอยู่ด้านล่างอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็วิธีสร้าง force convection ก็เนี่ยครับพัดลม นะครับ นะก็ดูดอากาศวิ่งเข้าข้างล่างแล้วก็เป่าออกข้างบนอย่างนี้นะครับนะวิ่งเข้าข้างล่างเป่าออกข้างบนนะครับ นะก็เป็นเขาบอกว่าทรงส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ